เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆ World of Warships กันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเรือลาดตระเวนในสายวิจัยนะ ของทางเยอรมันเป็น tier เจ็ดนั่นก็คือเรือ Yorck นั่นเอง เป็นเรือที่ต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ได้แวะเข้ามาเล่นบ่อยๆ เพียงแต่ว่ามีเพื่อนๆขอมาว่ามันต้องเล่นแบบไหน เล่นสไตล์การเล่นเป็นยังไง ผมก็เลยมามีโอกาสก็เลยมาหยิบ เอามาเล่นให้ทุกคนได้ดูกัน เดี๋ยวเราไปดูที่อุปกรณ์กันก่อน ในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยมีปืนขนาด สองร้อยสิบ นะ เออ reload สิบสอง วินาที โอเคเลย ไม่ได้ reload นานอะไรมากมาย แล้วก็มีเลือดอยู่ที่ สามหมื่นสองพันหกร้อย มาตรฐานเลย มีตอร์ปิโดให้ด้วย แล้วก็มีระยะยิงอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสาม กิโล ความเร็วอีก สามสิบสอง ไมล์ทะเล อาจจะต้องใส่ธงเพิ่มความเร็วให้มันสักนิดหนึ่ง เพื่อเพิ่มความคล่องตัวอะไรแบบนี้ ในส่วนของส่งระดับผมก็จะใส่เป็นการปรับแต่งอาวุธหลักหนึ่ง ควบคุมความเสียหายหนึ่ง ระบบเล็งนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นการปรับเฟืองเลี้ยวนั่นเอง ในส่วนของอาวุธก็จะมีกระสุน เอช อี เอ พี และตอร์ปิโด เอช อี เนี่ยทำ damage สูงสุด สองพันเก้าร้อย ติดไฟ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็ว เก้าร้อย เลยนะ ถือว่าเร็วดีเหมือนกัน ในส่วนของ เอ พี เนี่ย damage สูงสุดอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย ความเร็ว เก้าร้อย เหมือนกันนะ ตอร์ปิโดบรรจุ หกสิบแปด damage หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ความเร็ว หกสิบสี่ ระยะ หก กิโล ถามว่าได้ใช้ไหม ก็แต่มัน มันมีก็ดีกว่ามันไม่มีนะ เพราะบางทีเราอาจจะต้องมีจังหวะที่ต้องไปปะทะกันกับเรือประจันบานใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องได้ใช้ ในส่วนของยุทธปัจจัยก็จะมีซ่อมมีไฮโดรแล้วก็มีเครื่องบินขับไล่ แค่นั้นไม่มีอะไรมาก ค่าพางผมอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ ทางอากาศ ห้าจุดเก้า ปืนต่อต้านอากาศยานอยู่ ห้าสิบห้า อยู่กลางๆเลยนะ ไม่ได้เยอะอะไร damage หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เองเท่านั้น เราไปดู skill ผู้การกัน ในส่วนของ skill ผู้การอย่างที่เห็นว่าผมมีแค่เจ็ด point แล้วก็ไม่มีการอัพพลางด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆมี skill point เนี่ย อัพพลางได้จะดีมากเลยนะ เออ แล้วก็อัพปืนต่อต้านอากาศยานเนี่ย ผมว่าจะพึ่งพาตัวเองได้เยอะเลย แต่ผมมีนี่ผมก็อัพเป็นหมุนป้อมปืน ติดไฟแล้วก็เลือดสูบฉีดนั่นเอง ก็ว่าได้เพิ่มก็จะเอาอัพพางแล้วก็เอาปืนต่อต้านอากาศยาน แต่ว่าอย่างที่เรารู้เยอรมันกระสุน เอ พี damage มันดีอยู่แล้วเนี่ย มันก็ต้องมีการอัพอันนี้ด้วยนะ เพิ่มความเสียหายเจาะเกราะนั่นเอง บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ ไป เดี๋ยวเราไปรับชม gameplay กันเหมือนเดิมครับ ไปชมกันเลย เอาละครับในเกมนี้เราก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่ากับดักเป็นห้อง tier เก้าเลยนะ มี tier เจ็ด tier แปด tier เก้า มีเรือบรรทุกเครื่องบิน tier แปดกันข้างละลำ มีเรือประจันบานกันเท่าไหร่เนี่ยห้าลำ เรือลาดตระเวนสามลำ และเรือพิฆาตสามลำเลยนะ หลังๆมาเนี่ยเรือลาดตระเวนคนนิยมเล่นกัน มันอึดด้วยแหละ เรือลาดตระเวนไม่ค่อยมีแล้วนะ หลังๆมานี่มีน้อย ซาโอก็เริ่มไม่ค่อยเห็นละ ผมเกิดทางฝั่งทิศเหนือนะ เป็นแบบที่ต้องเข้าชิงจุด F A B แล้วก็ C กัน เรามาเกิดตรงนี้นี่มี tier เจ็ดทั้งนั้น <laughs> มีแต่ tier เจ็ดทั้งนั้นเลยนะ มีโอแลนด์ที่เป็น tier แปดแล้วก็ ซี วี tier แปด มันแบ่งกันยังไงทำไมไม่เอา tier เก้ามาให้ตรงนี้สักลำหนึ่งนะ ดู tier เก้าไปกระจุกทางนู้นก็หมดเลย เจนบาไลออน เฟนหลุยอะไรแบบนี้ ตายตาย ไปแต่เราไปดูกันว่ามันจะเล่นได้ไหม สำหรับปืนสองร้อยสิบเนี่ย ถ้าเรือประจันบานลำไหนหันข้างให้เรานะผมบอกเลย ยิง เอ พี แน่นอน เรือซีวีฝั่งนู้นเขาเป็นพาฟิวลนะ ฝั่งผมเป็นเล็กซิงตัน ซึ่งต้องระวังจรวดเขาให้ดี แต่เห็นว่า patch หน้าหรือ patch ไหนนี่แหละที่ว่าเขาจะมีการปรับปรุงเรื่องจรวดซีวีนะ ผมว่าผมเห็นการปรับปรุงแล้วผมบอกเลยส่ายหัวไม่น่าเล่นมากๆ คือปัจจุบันจรวดมันก็ยิง มันก็ยิงยากอยู่พอสมควรนะ ถ้าไปเจอเรือที่แบบมีความเร็วหรืออะไรแบบเนี้ย ไหนเขาจะเลี้ยวหลบอะไรทำมุมอีก โอ้โห มาให้แบบยิงดีเลย์ด้วย ตายฮะ ผมบอกเลย ซีวีคงไม่มีคนเล่น <laughs> ผมเองก็คงคิดว่าจะไม่เล่นเหมือนกันนะ เพราะว่าดูแล้วมัน โอ้เล่นเหนื่อย เอ้ามัวแต่พากเพลิน ซีวีมาหาแล้ว โอ้โห ลืมดูเลย ทำมุมทันไหมเนี่ย พอได้อยู่ พอได้อยู่ เดี๋ยวมันมาอีกแน่นอน เรายิ่งแต่เป็น low tier ก็รังแกเราเหลือเกิน โอ้แล้วอีฟูโมะพวก tier เก้ามาทางนี้กันบึ้มมา จอร์เจีย ไอเฟนอะไรก็มา เราซวยแล้ว เราซวยแล้ว ดูแล้วไม่น่ามาเล่นนะทางนี้ เพ่นดีกว่า เพ่นดีกว่า สู้ไม่ได้ ต้องให้พวก tier เก้าเข้ามาปะทะ แล้วเรา support โดนไปสี่นัด เรือพิฆาตเขาน่าจะอยู่ตรงโซนตรงนู้นแหละ เพราะเขาสปอตเราได้ โอ้ย ดี เอ็ม หาย ไปหาที่เล่นก่อน ยิงหลังเขาได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะ ติดเขา แต่ไกลๆเนี่ยมีโอกาสพอสู้ได้อยู่ แต่ถ้าให้ไปสู้ระยะใกล้ๆผมบอกเลยไม่ไหว ไอ้ฝั่งนี้เหมือนเรือพิฆาตเข้ามาเยอะนะ ทำไมโดนสปอตตลอดเลย โอแลนก็โดนนั่นน่ะ วิ่งหนีกันอยู่ทางนี้มันมาเยอะครับ แน่นอนครับตามหลักสูตรของเราแล้ว มาเยอะได้แค่เดฟ ถ้าฝั่งโน้นเข้ามาเยอะ ต้องให้เพื่อนฝั่งเราที่มาเยอะเนี่ยเขา กลับมาช่วย เราทำได้แค่ยื้อแล้วก็รักษาชีวิตไปก่อน มีเอลมาเบิลเขาก็มาด้วย ติดไฟดี เรืออังกฤษ tier แปด พวกฮิปเปอร์ถอยกันดีกว่า อันตรายนะจะไปสู้กับมันเนี่ย เรือประจันบานเขายิงมาแต่เขาไม่ได้ยิงใส่ผมหรอก โอ้ยติดไฟ damage ดีเลย ฟัดไปอีกชุดหนึ่งครับ โอ้ถ้าเขาเลี้ยวเข้าผมก็ยิงไม่โดนแล้วแหละ นั่นไง ไอ้พวกอีโซโมะพวกอะไรเขาอยู่หลังเขากันหมดแล้ว เราค่อยๆทำ damage ไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้เจนบาร์เราไปทำอะไรกันตรงนั้นน่ะเพื่อน เดี๋ยวจะบอกนะเข้าไปล้วงทีวีเลยเหรอ โอ้แล้วเรียบร้อยถูก ไอเฟนเก็บไป ตามระเบียบอะ สงสัยเล่นนอกตำรา อ่ะแล้วเจอแล้วคาเกโร่มาอยู่ตรงนี้ ผมบอกโอแลนเขาถอยมาดีกว่าแล้วเนี่ย บอกเขากลับมาดีกว่านะ โอ้ยผมเขาจอด เลี้ยวไปทางอื่น โดนไหมเนี่ย โอ้ยังโดนอยู่ โอเคสวยเลยแล้วโอแลนเก็บได้แต่ตอนนี้เราต้องเพ่นแล้วนะโอแลนเพื่อน เราต้องเพ่นแล้วนะ เราอยู่ไม่ได้นะ เรือประจันบานเราเพ่นกันไปหมดแล้ว เหลือแต่ผมเนี่ยต้องมาคอยยิงช่วยมัน ยิงได้ไหม ต้องเพ่นแล้วครับ ดูดีๆอาจจะโดนฝั่งโน้นเขายิงมาได้ โอ้แล้วยิงเขาไม่โดน นี่ผมต้องมาปะทะกันกับ tier เก้านี่นะ มัน มันต่างชั้นกันเกิน หันมาได้ในมุมหนึ่งแล้ว เขาก็ระแวงต่อโอแลนเหมือนกันนั่นแหละ คือไอ้ทางโน้นมันมันกระจุกกันนานแล้วมันน่าจะเก็บเทียพิษได้แล้วนะ อ่าแล้วคิงจอร์จเขาไม่เล่นด้วยนะเขาเลี้ยวกลับ หรือเปล่าหรือยังไง นี่ผมกะว่าให้มันยิงติดไฟแต่มัน โอมีติดเลยสักอัน โอ้แล้วยอกจมเฟนหลุยไปได้ ไม่รู้ไปทำกันในท่าไหน แต่ซีวีมาแล้วครับเอาเครื่องบินขึ้นเลย อ่ะยิงไปเรื่อยๆ เขาก็พยายามมาทิ้งผมนะ ยิงไปเรื่อยๆครับ โอ้ไม่ติดไฟเลย เออไม่ติดจริงเลย งั้นเรามายิงกับไอ้นี่ก็ได้ ให้โอแลนเขา support ไป เขาก็ไม่เล่นกับเรา โอ้แล้วผมติดไฟด้วย จับไปครับ รักษาตัวรอดไปก่อนเป็น low tier ในห้อง tier ฝูงๆเนี่ย โอเคอย่าติดไฟนะขอร้อง โอเคสวยเลย ต้องระวังจอร์เจียตรงนู้นน่ะ โอเคไฟไหม้เขาอยู่ เราต้องหาหนทางเล่นก่อนตอนนี้ แต่ยังดีนะเรือพิฆาตเรายังเหลือเยอะ แล้วเราก็แคปจุดกันโอเคอยู่ ต้องระวังจอร์เจียนะ ตอนนี้ เรามายิงเอามาเบิลให้เขาดับไฟอีกรอบหนึ่งก่อน โอ้ไม่ติดด้วย ไหนดูจอร์เจียหน่อยโอเคเขาไม่ได้เขาไม่ได้สนใจผม ถ้าเขาสนใจนี่เรายุ่งแน่นอน ตัดไปเรื่อยๆครับดับไฟไปด้วย โอ้โหไม่ติดเลย อ้าวจอร์เจียหายอ้าวโผล่แล้ว เหมือนเขาหันมามองผมไงผมเลยระแวงอะ หลบให้ดีครับ อย่าประมาท เราประมาทนี่ แป๊บเดียวแน่นอน อิซุโมะก็มอง <laughs> มีแต่คนมองอะตอนนี้ ต้องหายตัวไปก่อน หายไปก่อนหายไปก่อน เดี๋ยวเลี้ยวกลับไปหาอาร์มาเบิลเขาได้ โอ้โห เรือประจันบานเขาเรือเพียบเลยนะรถ tier เก้าสามลำอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตา ฝั่งผมนี่มันไปกันหมดแล้ว จะเอายังไงดีฮะเนี่ยดูฟงแล้วแพ้แน่นอนนะ ดูฟงแล้วแพ้แน่นอน ถ้าเก็บเรือแล้วตะเวนเขาได้นี่จะดีมากเลย อ่าแล้วเจอแล้วโอ้โหดูมันฮิวขึ้นมา งานนี้ผมโดนลุมตรงนี้แหละ โอเคเขาดับไฟไปแล้ว ต้องพยายามเก็บแล้วนะ ต้องภาวนาให้มันติดไฟ เพราะว่าถ้าไม่ติดไฟนี่ผม ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้กับมัน แล้วมันก็ไม่ติดจริงด้วยแล้วผมมาติด ผมสุดขอบแล้วตอนนี้ โอ้โหแล้วไม่ติดจริง ต้องหาทางเล่นละ โดนไหมนะโอ้ยโดนสวยเลย สวยมากๆระวังไฮเฟนไว้ก่อน เลี้ยวกลับไปครับเตรียมโหลด เอ พี ไว้ ขอล่องหนก่อน โอ้โหจริงๆผมอยากเลี้ยวกลับเข้าไปแคป A นะ แต่พวกไฮเฟนมันมองอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าผมโดนเจอตัวก็แป๊บเดียวครับผมบอกเลย แต่เราต้องยิงช่วยเรือพิฆาตเรา เราไม่มีทางเลือกไฮเฟนมองหน้าเราแล้ว มันเตรียมยิงเราแน่นอนครับ ช่วยดีๆจมโดนฟคอยก่อน ต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้ ต้องเก็บโดนฟคอยให้ได้ครับ โอเคไฮเฟนไม่ได้มองเรา พยายามดู เรือประจันบานเขาเรื่อยๆ โอเค เก็บไปเรื่อยๆครับ แต่ไฮเฟนมามองผมแล้ว มองหรือเปล่าไม่มองนะไปมองไปมองโอแลนเหรอ เออเขาไปยิงโอแลน โอ้โหแล้วโดนฟคอยจมยูดาลอยไปได้ ต้องจมให้ได้นะ ยูดาลอยอุตส่าห์ เสียสละ แต่ผมก็เป็นแค่ tier เจ็ดนะอย่าลืม เลือด tier เก้าเขาอยู่ในสองลำเลย โอเคครับแล้วได้มาหนึ่ง kill แต่ตอนนี้ผมก็จะตายแล้วนะ ถ้าต้องมาสู้กับไฮเฟนนี่ผมบอกว่าสู้ไม่ได้ เดี๋ยวขอหายตัวก่อน อีกสองป้อมหลังมันยิงไม่ได้หรอกมันหมุนอยู่ หายตัวไปก่อนเรา ต้องให้โอแลนช่วยแล้ว แต่ถ้าวิ่งเข้าไปก็ไม่ใช่ความคิดที่ดีแน่นอน โอ้เหนื่อย <laughs> เออเล่นเกมนี้เหนื่อยว่ะเหนื่อยจัดเลยแหละ เพิ่งมาจากกลับมาจากทำงานด้วย ตอนนี้ไม่มีเรือประจันบานไหนหรือเรือบรรทุกเครื่องบินไหนมาช่วยเราได้ เหลือแค่ผมกับมันเนี่ย ผมไม่รู้จะเอายังไงอ่ะ มีทางเดียวคือต้องให้เราโน้ตมาช่วยจริงๆ ขอเลี้ยวกลับไปอีกมุมดีกว่า ต้องหาจังหวะหน่อย อะไรที่มันยังไม่ได้ก็อย่าพึ่งไปยิงนะ โอ้แล้วอิซุโมะถูกจมไป โอแลนเขาตั้งใจไปแคปผมเข้าใจหน้าที่เขา โอ้แล้วอาคาซุกิจมอิซุโมะไปได้สวยเลย ตอนนี้ผมต้องการความช่วยเหลือ <laughs> ขอขอให้เรือทุกบินเข้ามานะ เออว่าถ้าไม่มานี่ผมโดนแน่นอน แหมแล้วเขาไม่เลี้ยวไปทางโน้นนะเขามาหาผมตรงเลย เรา เลี้ยวกลับจะได้จะทันไหมไม่น่าทันปะทันไหม คุยใครวะเนี่ยคุยผมคุยกับตัวเองนี่แหละบางทีเล่นก็คุยกับตัวเองคนเดียว อ่ะแล้วเขาเจอผมแล้ว เขาเก็บผมแน่นอน สไลด์ขอบไปก่อนครับสไลด์ขอบเป็นทางรอดที่ดีที่สุด โอเคให้หายไปจากการ spot ก่อน เนี่ยถ้าสไลด์ขอบแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ชำนาญเนี่ยมันจะยิงไม่โดนเลยละ แต่ว่าเราสไลด์นานไม่ได้ไม่งั้นความเร็วตก โอ้ยังเหนื่อยเลย แต่ผมว่าผม ยังไงผมก็คงไม่รอดอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าผมไม่รอดอยู่แล้วผมจะ เอาไงดีวะ แต่เขายังไม่เลิกลากับผมนะดูดิรอให้ไฟเขาดับก่อน ผมต้องช่วยซีวีอ่ะ มันต้องยังไงก็ต้องสู้ว่ะไป เราเลี้ยวกลับไปเรื่อยๆแหละ เราต้องช่วยซีวีให้ได้นะ งานนี้เล่นกันนานครับ โอ้จะจบเกมแล้วสองนาทีเนี่ย ไปเรื่อยๆ โอ้ไม่ติดไฟให้เลยเหรอ ตอนนี้เหมือนเขาหันป้อมปืน มาทางผมแน่เลย ยิงไปเรื่อยๆครับ แล้วโอแลนไปเจอฟีบีตรงนู้นคอฟีบอลเขาน่าจะไม่มีปัญหานะเลือดเขาเยอะอยู่ โอเคแล้วเรามาเผาไฮเฟนกัน เอาให้ตายเอาให้ตาย สกอร์ยังสูสีกันอยู่นะ แล้วเขาไม่ได้สนใจผม เตรียมโหลดลูก เอ พี ได้เลยครับ เปิดข้างแบบนี้ เลซิงตันเอาตายแน่นอน โอเค แล้วติดไฟด้วย สวยเลย จัดการเลยเลซิงตัน เพื่อน โอเค แล้วเรียบร้อย สวย โอเค นึกว่าจะแพ้นะ แต่ว่าเกมนี้ก็ยังเป็นชัยชนะของเราแน่นอน ลงอกไปที ดูแล้วคงจะไม่มีอะไรมากเลยผมตัดไปหน้าสกอร์กันแล้วกันนะครับ โอเคครับ ในเกมนี้ก็ได้รับชัยชนะมาแล้ว ได้เงินมาใช้ สามแสนห้าหมื่นแปดร้อยสิบเจ็ด ค่าประสบการณ์ หกพันแปดร้อยห้าสิบแปด อี เอ็กซ์ พี สละอีก สี่ร้อยยี่สิบเก้า ไม่มีเหรียญอะไร ทำความเสียหายไป หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบเก้า ยิงเข้าเป้า หนึ่งร้อยหกสิบแปด นัด ยิงเครื่องบินตกไป เจ็ด ลำนะ หมดสภาพ สอง จมเรือไป หนึ่ง ลำ เกิดไฟไหม้ สิบ ครั้ง แล้วก็เครื่องบินขับไล่ยิงเครื่องบินตกไป สอง ลำ ไปดูคะแนนเบส อยู่ที่ สองพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด เลยนะ โอ้ดูเลซิงตันล่อไป สองพันเก้าร้อย เลย รายละเอียดก็จะเป็นกระสุน เอช อี แสนสองพันกว่า เอ พี หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ไฟไหม้อีก สามหมื่นหนึ่ง ไปดูเงินการเป็นบัญชีพรีเมียมนะ หักค่าซ่อมไป หกหมื่นเจ็ดพัน เหลือเงินมาใช้อยู่ สองแสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อยสิบเจ็ด โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรือลาดตระเวนในสายวิจัย tier เจ็ดของทางเยอรมันหรือคือเรือ Yorck เป็นเรือที่ผมบอกว่ามันก็เล่น ลำบากเล่นอึดอัดอยู่พอสมควรอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจับทางมันได้เนี่ยมันก็จะเล่นสนุกเอามากๆเลย ปืนเนี่ยถือว่าทำ damage ได้ดีติดไฟได้พอสมควร กระสุน เอ พี นี่ผมยังไม่ได้ลองเท่าไหร่แต่คิดว่ามันน่าจะเจาะ ดีเจาะได้ damage ดีๆตามสไตล์ของเยอรมันเลย ในส่วนของปืนต่อต้านอากาศยานเนี่ยผมว่า อาจจะต้องอาศัยพึ่งเพื่อนนิดหนึ่งแล้วก็ ต้องเอาในส่วนของยุทธปัจจัยเครื่องบินขับไล่มาใช้ แต่ข้อดีของมันเลยก็คือความคล่องตัวของมันดี แล้วก็เลยสามารถเลี้ยวหลบกระสุนเลี้ยวอะไรได้ แต่ที่แย่ๆแล้วก็คือคงจะเป็นค่าพางนี่แหละ เพราะว่าผมไม่ได้อัพพางมาด้วย ถึงแม้ว่าจะอัพไปมันก็ไม่ได้ลดอะไรมากมายอะไร แต่อย่างน้อยมันก็ยังมีก็ดีกว่าไม่มีนะ เออ จุดที่ต้องระวังเลยก็คือพยายาม ส่องมองดูศัตรูเรื่อยๆว่ามีใครเล็งเราอะไรบ้างหรือเปล่าเวลาเราเล่นเรือลาดตระเวนแบบเนี้ย ผมมักจะใช้เทคนิคนี้เป็นประจำ โอเค ก็ตามนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมกัน หวังว่าทุกคนจะสนุกกับ World of Warships ไว้เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปเรือลำถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ